สวัสดีครับ ผมอ๋อง Batwolf ครับ วันนี้จะมาขอเสนอ Holbrook ตัว matte black lens ruby polar นะครับผม ตัวนี้นะครับเฟรมจะมากับเฟรมดำด้านนะครับ มากับเลนส์ ruby polarize แล้วมาแอบเก๋ไก๋ที่ตัวเลนส์ ruby ออกสีแดงนะครับผมก็จะทำให้การใส่เนี่ยจะดูแบบแอบมี สีสันไม่ได้ดุดันซะทีเดียวนะครับผม ส่วนเลนส์ ruby polarize เนี่ยนะครับ การมองจะเป็นเขียวฟ้าน้ำทะเลนะครับ ใส่สบายครับผม ส่วน polarize ที่ครับเหมาะสำหรับคนที่ ใช้ในการตกปลาออกทะเลนะครับผมเหมาะมากครับ อยู่ในที่แจ้ง แดดจ้าๆ ตัวนี้ใส่สบายครับผม ด้วย Holbrook โมเดลของ Holbrook น้ำหนักเบาครับผม ใส่สบายขอบคุณครับ